สาวฮอตไฟลุกของแท้ แฟนๆแห่ห่วงใยเนยโชติกา ทำเอาใจหายแวบ เนยโชติกายกเค้กอวยพรวันเกิดสามี แต่ไฟลุกไหม้เส้นผม ถือเป็นอีกครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวสวยเนยโชติกา และสามีคุณอาร์มจันสิริ พร้อมกับโซ่ทองคล้องใจลูกรักอีกสองคนน้องอาคินและน้องละลิน ล่าสุดทำแฟนๆห่วงใยสาวเนย แถมมีปนขำ เมื่อคุณแม่คนสวยเนยโชติกา ได้ยกเค้กผลไม้มาให้สามีเป่า และอวยพรวันเกิดหวานปนซึ้ง ในขณะที่สามีกำลังจุ๊บแก้มภรรยา ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เพราะไฟได้ลุกไหม้ผมของสาวเนยโชติกา ทำเอาใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว ขณะที่น้องอาคินเห็น ก็เลยรีบสะกิดแขนคุณแม่ ซึ่งพอคุณแม่รู้ตัว เลยใช้มือดับทันที โดยเนยโชติกาได้เผยคลิปดังกล่าวลงช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับลงแคปชั่นระบุว่า วันเกิดสามีทั้งที ภรรยาก็ต้องฮอตไฟลุก พร้อมติดแฮชแท็กสงสารตัวเองจุงขำก็ขำ งานนี้ค่ะคนบันเทิงคอมเมนต์กันสนั่น แฟนๆต่างห่วงใย กับมือคุณแม่ที่ใช้ดับไฟนั้นต่างเข้ามาโผล่ถามกันรัวๆ ขณะที่คุณแม่เนยโชติกาก็รีบตอบกับแฟนคลับทันทีบอกไม่เป็นไรค่ะแค่แป๊บเดียวเอง
เฮ้ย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 หนู